พี่น้องครับกิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ รากต้องแบบนี้ครับ ราก สวยงามแข็งแรง ได้มาตรฐาน พร้อมปลูกนะครับ จัดไปครับจัดไปตามลำดับคิวจอง นี่ครับต้องแบบนี้ครับ เห็นไหม นะครับ ครับจัดส่งพี่น้องทุกวัน นะครับ บางท่านก็ ย้อนกลับมาซื้อรอบสองรอบสาม ขอบคุณนะครับที่มอบความไว้วางใจให้กับ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีของเรา นะครับ จะกิ่งเล็ก กิ่งใหญ่ นะครับเราเน้นคุณภาพ เน้นมาตรฐาน เน้นรากสวยงามสมบูรณ์ แข็งแรง นะครับแบบนี้นะครับพร้อมที่จะนำไปปลูก ซึ่งส่งผลให้มีอัตราการรอด สูงมาก เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดไปครับจัดไป พี่น้องครับ สรุปง่ายๆก็คือว่า กิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่เนี่ย ถ้าเป็นผักหวานจากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ที่พี่น้องนำไปปลูกเนี่ยจะต้องมีรากที่แข็งแรงแบบนี้ เห็นไหมฮะ นี่ครับรากเขาจะต้องสวยงาม นะครับแข็งแรงได้มาตรฐานพร้อมปลูกนะครับ นี่ครับ รากจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นผักหวานป่ากิ่งตอนนะฮะพันยอดที่ทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ นี่ฮะ รากเขาจะแข็งแรงนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ได้มาตรฐานแล้วก็พร้อมปลูกนะครับ ขณะนี้พี่น้องจากสปป.ลาวนะครับก็สั่งออเดอร์เข้ามา หลายท่านแล้วนะครับ ผมก็เลยบอกว่าให้พี่น้องจากสปป.ลาวนั้นใจเย็นๆนะฮะอดใจรอไว้ก่อนเมื่อถึงเวลาแล้ว พี่น้องจากสปป.ลาวก็อยากจะมาเที่ยวที่สวนของผมนะครับถึงเวลาแล้วผมก็จะนัดมานะฮะมาเที่ยวสวนเพราะทางสวนนี่มีที่พัก นะฮะบริเวณใกล้เคียงสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีนี่มีที่พัก เรียบร้อยนะครับมีอาหาร นะฮะที่พักอาศัย เป็นรายวันรายคืนนะครับ ครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะฮะ ที่นำไปปลูกแล้วรายงานกันเข้ามาว่าประสบความสำเร็จนั้น นะฮะก็ทางสวนก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะแล้ว ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ